33
ที่สองคือ
จะมาไหว้ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองกันนะคะ
339
ไหว้เจ้าพ่อ
ศาลเมืองคือตรงกลางเนี่ย
ศาลหลักเมืองกันนะคะที่ขอนแก่นนะคะ
เนี่ยตรงกลางอ่ะศาลหลักเมือง
นี่ค่ะสามเกลอนะคะ
อันนี้สามดอกก่อน
สามเกลอจะมาไหว้
จุดทีละสาม
ศาลเจ้าพ่อเขาเรียกศาลเจ้าพ่อหลักเมืองถูกไหม
ใช่ศาลเจ้า
ศาลเจ้าพ่อหลักเมือง
ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองโอเคจุดแรกนะคะตรงนี้นะคะ
พ่อหลักเมืองขอนแก่น
นี่นะคะก็จะมีบอกเลยนะคะว่า จุด สักการะจุดที่1นะคะเสาเทวดาฟ้าดินปักธูป3ดอก จุดที่2นะคะเป็นองค์ศาลหลักเมือง ปัก กระถางละ3กระถางกระถางละ3ดอกจุดที่3นะคะศาลพระภูมิ ปัก3ดอกเช่นกันนะคะจุดสุดท้ายจุดที่4ประตูทางเข้าออก ด้านซ้าย1ดอกด้านขวา1ดอก นี่นะคะเขาบอกตรงนี้นะคะเราต้องอ่านตรงนี้ไม่งั้นเราจะปักไม่ถูกเดินไปไม่ถูกนะคะโอเคเดี๋ยวปักจุดแรกกันเลย
สามดอก ปักแค่ธูปสามดอกเทียนไม่ต้องเจอใช่ไหม
เทียนมีไหมอ่ะเทียนไม่มีเอ้า
เทียนไม่ได้บอก ใช่
มีเทียนอยู่
เอาแล้วเราปักตรงไหนเทียน
นู่นไปจุดตรงนู้นเทียน
โอเคเดี๋ยวเราจุดธูปเทียนก่อนนะคะ
เดี๋ยวค่อยดูก่อนค่อยต่อเจ้ากัน
ต่ อไงถูกแล้วไม่ต้องกดอะไรเลย เรียบร้อยค่ะ ตรงนี้ของเราเนาะ เดี๋ยวเราไปจุดที่2กันเลยนะคะ
ล็อกไหม
เราก็จะจุดนะคะ3กระถางนะคะจุดธูป3กระถางกระถางละ3ดอกก็เป็น9ดอกนะคะ
กระถางละ3ดอกนะ
ใช่ทั้งหมด9ดอก
ใช่
นี่เป็นจุดที่3นะคะ ปักธูป3ดอก
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
ปะ ทะวัตวะวีปฐวีคงคาพระภูมิ
วีคงคา พระกุมมะเทวา
มะเทวาขมามิหัง
พมามิหัง
สี่หกหกโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะ ปัท วีคงคา พระภุมมะเท
มีโครงการ
วาขมามิหังพุติ
อ่ะไฟดับไปแล้ว
ติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะ
จุดใหม่แล้วกัน เอาเทียนมันจะเอาเบิดหรอปะ
ปัทวีคงคา
ค่อยเอาไปวางไว้
นี่ไงเทียนมันสามจุดพอดีไง
พระภุม
ไม่ใช่คน
มะเทวา
เนี่ย
แม่บ้านก็เก็บของค่อยไป
เทียน
ขมามิหัง
หนึ่งสองแล้วก็มาสามนี่
ค่อยวางไปหมดแล้ว วางธูปนะคะ วางธูปสามดอก
เอาทำไมนี่
ปักธูปสามดอก ต่อมาก็ประตูซ้ายนะคะอย่างละหนึ่งนะคะ
ทางนี้พี่ครับพี่
ขวาทางนู้นค่ะ ทางนี้นะคะ แล้วก็ทางนู้นอีกหนึ่ง นั่นน่ะสองเกอไปแล้วนะคะ
แล้วทีนี้ถึงเข้าไปข้างในใช่ไหม
ใช่เข้าไปข้างในไปไหว้ได้
ปลาละ
เขาให้จุดข้างนอกไงเทียน
ปลาเสร็จแล้วเราก็ไปสองคนเขากำลังทะเลาะกันนะคะสองเกลอนะคะ
เออข้างในเขาไม่
สองเกลอกำลังทะเลาะกัน เดี๋ยวนะเราขอไปเติมน้ำมันก่อนนะ นี่นะคะเติมน้ำมัน อ้าวหนึ่งเกลอมาเติมกับเราด้วยอ่ะ มาเติมกันไป ตรงไหนอีกคะฝั่งโน้น เติมให้หมดนะคะเติมให้หมด มี4 จุดนะคะเติมให้หมด อ้าวไฟ อันนู้นดับไปแล้ว เติมให้หมดนะคะหมด เราก็ไปติดทองพระนะคะโอเค เอาไปที่ต่อมานะคะเราก็จะมีแผ่นนี้ค่ะเขาเรียกแผ่นอะไรคะ เนี่ยแหละนะคะเขาก็จะไปเผานะคะ ที่เตาเผาเนาะ
อ้าว
พับอย่างนี้เลยใช่ไหมแล้วก็
แน่นครับเลย
นี่นะคะ
ระวัง
เอ้ยนั่นลงไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ต่อมาเราก็จะไปวางพวงมาลัยนะคะ นู่นอ่ะให้สองเกลอนำไปก่อน สองเกลอสองเกลอ สองเกลอนำไปแล้วนะคะ เกลอคนสุดท้องก็จะตามไป
นั่งกลาง
เดี๋ยวค่อยถามเขาว่าปิดที่ไหน
ค่ะ
ตรงนี้ห้ามปิด
นี่นะคะ
อุ้ยดอกไม้สวย
วางตรงนี้นะคะ กรุณาอย่าปิดทองไปปิดข้างนอก กราบตรงนี้ก่อนนะคะ อันนี้เขาเรียกอะไรนะหลักเมืองใช่ไหม
ๆใช่นี่แหละหลักเมือง
หลักเมืองนะคะตรงนี้ วางดอกไม้ตรงนี้นะคะ
ที่ โบราณอะไรนะเขา
ต่อมาเราก็จะไป ปิดทองนะคะ ถอดรองเท้าก่อน ของเกินไม่รู้หายไปไหนปิดคนเดียวนะคะ ของ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ